โอ้โห มาม่าเผ็ดเกาหลีเวอร์ชัน2ครับพี่น้อง พริกปีศาจ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกที่เห็นคนรีวิวกันนะครับเป็นเวอร์ชันแรกมาม่าเผ็ดเกาหลีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็กลับมาพบกับผมตั้มผมชื่อตั้มนะครับ
Okay.
คนอีสานตัวน้อยๆหากินอยู่ต่างแดนประเทศเกาหลีใต้ครับพี่น้อง วันนี้สิมารีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลีเวอร์ชัน2ให้พี่น้องฟังนะครับว่า เวอร์ชันแรกกับเวอร์ชัน2อันใดแซ่บแล้วก็อันใดเผ็ดกว่ากัน เปี้ยง ได้มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเด้อ อันนี้สิเป็นมาม่าเผ็ด ไอเวอร์ชันแรกนะครับเส้นสีใหญ่จักหน่อยสีจืดๆจักหน่อยนะครับเนาะ ครับเวอร์ชันแรก ส่วนทางนี้สิเป็นเวอร์ชัน2ครับพี่น้อง เส้นสีออกเหลืองเส้นน้อยเส้นน้อยก็เวอร์ชันแรกครับ นี่พี่น้อง พริกปีศาจครับพี่น้อง พริกปีศาจสีสมชื่อว่าพริกปีศาจก็ เดี๋ยว มาใส่เครื่องปรุงก่อน เริ่มจากเวอร์ชันแรกนะครับพี่น้อง มีเครื่องปรุง2ห่อครับ ตามด้วย เวอร์ชัน2ครับพี่น้อง เบิ้งโหลดเบิ้งโหลดเบิ้งแตะป้ายเตือนเลยครับพี่น้อง The spicy ramen in the world เผ็ดที่สุดในโลกครับพี่น้อง ป้ายเตือนที่2โอ้อันนี้เป็นผงพี่น้องไม่ได้เป็นน้ำ ครั้งแรกในชีวิตที่กันครับพี่น้อง มาอันนี้ คนกันเนาะ โอ้ กินมันจะมีพริกนิดนึงแต่ไม่แรง นี่ครับเวอร์ชัน2โคเลโคเลกัน โอ้ กินบ่ฮู้สิบอกจั่งใดนะครับเนาะ ผมก็บ่เคยได้กินพริกปีศาจจักเทื่อ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วทีนี้ มาครับพี่น้อง เริ่มด้วยจากเวอร์ชันแรกก่อนเนาะ นี่ผมครั้งแรกคือกันเลยครับ เห็นเขาเจ้ารีวิวกัน แต่ก็บ่ได้ซื้อมาลองจักเทื่อ ลองเบิ่งครับพี่น้อง มา โอ้ เผ็ด เผ็ดแต่คำแรกเลยพี่น้อง แต่แซ่บ เผ็ด เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่ครับ แต่ก็รสชาติกลมกล่อม หวาน หวานของเส้นหรือหวานของน้ำจิ้มก็บ่จัก เครื่องปรุงก็บ่จักคือกันครับ แต่หวาน เส้นจะนุ่มครับพี่น้อง นุ่มหวาน เครื่องปรุงนี่ถือว่าแซ่บพี่น้อง แซ่บ ถือว่าแซ่บ แซ่บเลยล่ะ โอ้ เผ็ด ครับ เดี๋ยวจะมาชิมพริกปีศาจเบิ่งก่อน เบิ่งต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนตะเกียบ แล้วพี่น้องสิว่ามันอาจจะเผ็ดมาจากอันแรกก็ได้ เป็นไปได้ เพื่อความแฟร์ๆ นะพี่น้องเนาะ เอา แซ่บนี่แซ่บ มา เอาพริกปีศาจพี่น้อง สิสมชื่อบ่ พริกปีศาจ พี่น้อง โอ้ เผ็ดเลยพี่น้อง อันนี้ ข่อยก็บ่ฮู้เนาะ ว่ามันกินแห้งจั่งซี้บ่ หรือว่าต้องต้มใส่น้ำเนาะ ถ้าเบิ่งจากผงเครื่องปรุง มีความเป็นไปได้ว่าต้องใส่กับน้ำ คือจั่งมาม่าบ้านเฮาพี่น้อง สิบ่คือไอ้เวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรกสิสำหรับกินแห้งแบบนี้นะครับ แต่เวอร์ชันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะแบบว่าใส่น้ำมากกว่า เพราะว่ากินเข้าไปมันรู้สึกเครื่องปรุงมันจัดพี่น้อง มันเค็มไหมครับ ถ้าใส่น้ำเครื่องปรุงมันน่าจะลดความเค็มลงจักหน่อยเนาะ ผมคิดว่าน่าสิประมาณนั้นเนาะพี่น้อง น่าสิประมาณกินต้มใส่น้ำ คิดว่านะพี่น้อง คิดว่าน่าจะเป็นจั่งซั้น แต่รสชาติจัดครับ เค็ม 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 เค็มนำ ความกลมกล่อมมันสิบ่สู้เวอร์ชันแรก เพราะว่าอันนี้มันรสจัดครับพี่น้อง มันเค็ม ความเค็มมา เค็มกับเผ็ด เผ็ดเลยพี่น้อง ส่ำนี้ก็เผ็ดแล้ว โอ้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ด โอ้ เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่ โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้อง เผ็ดสมพริกอยู่ สมพริกปีศาจอยู่ครับ โอ้ เผ็ดฮ้อน ฮ้อนลงคอพี่น้อง นี่ โอ้ ไปต่อบ่ไหวพี่น้อง โอ้ เผ็ดแฮง สาเหตุที่เผ็ด น่าจะเป็นเพราะผมกินแห้งแบบนี้ก็ได้พี่น้อง ที่มันเผ็ดหลาย อันนี้ผู้ใดบ่กินเผ็ด บ่แนะนำนะครับ โอ้ บ่แนะนำพี่น้อง บ่แนะนำ สำหรับคนบ่กินเผ็ด บ่แนะนำเด็ดขาด เผ็ดแฮงมาก เผ็ดแฮง เปรียบเทียบกัน ถ้ากินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห โอ้โห ตาลายพี่น้อง ตาลาย เผ็ด เผ็ด เปรียบเทียบไทยกินแบบนี้ อันนี้ เวอร์ชันแรกพี่น้อง ชนะเลิศ รสชาติกลมกล่อมหวาน หวานเครื่องปรุง รวมๆภาพรวมทั้งเส้นทั้งเครื่องปรุงคือว่าเข้ากันพี่น้อง ถือว่านัวถือว่าแซ่บเลยล่ะ อันนี้ น่าจะต้องมีน้ำผสมกินแบบน้ำคือจั่งบ้านเฮามาม่าบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ เวอร์ชันแรกครับพี่น้องเวิร์ก เวิร์กสุด แซ่บสุดณตอนนี้ ถ้าเทียบใช้กันสองอย่าง อันนี้สุด แซ่บหวานนัว นี่พอกินได้พี่น้อง แต่ก็เผ็ดอยู่ บ่จักว่าเผ็ดอันนี้หรือเผ็ดอันนี้ก็บ่จัก นี่แซ่บพี่น้องแซ่บหวานนัว แต่ก็เผ็ดคือเก่าพี่น้อง แต่ก็แซ่บ กุ้ง กันเผ็ดเพื่อเผ็ด กุ้งพี่น้อง โอ้ จานนี้พี่น้องพริกปีศาจ เผ็ดที่สุดในโลกคำเตือนแล้วครับพี่น้อง ไปต่อบ่ไหว เผ็ดแฮงครับไปต่อบ่ไหวอีหลี ยอมแพ้ รสชาติมันเผ็ดแล้วก็มันเค็ม จากเครื่องปรุงครับ น่าจะเพราะสาเหตุ มันต้องปรุงใส่น้ำคือจั่งบ้านเฮา อันนี้ แซ่บ ก็ถือว่าพอไปได้ ถ้าผมกินอันนี้รสเดียวคือผมสามารถกินหมดพี่น้อง แล้วผมมากินอันนี้เดี๋ยว กลับกินอันนี้ เผ็ดแฮงพี่น้องเผ็ดแฮง ไปต่อบ่ได้แต่รสชาติแซ่บครับพี่น้องแซ่บหวานนัว หวานเครื่องปรุงนัวเครื่องปรุง หวานเส้นแต่ว่า เวิร์กสุดแซ่บสุดแล้วพี่น้อง ไปต่อบ่ไหวพี่น้องไปต่อบ่ไหวอีหลี ไปต่อบ่ไหวอีหลีพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักความท้าทายเนาะพี่น้องเนาะอยากซื้อมาลองเบิ่ง ก็เอามาลองเบิ่งแต่นี่ผมอยากแนะนำ ปรุง ใส่กับน้ำคือจั่งบ้านเฮาครับต้มมาม่าคือจั่งบ้านเฮา อย่ากินแห้งเด็ดขาดผมว่ารสชาติมันจัดความเค็มมันมาความเผ็ดมันมาเลยครับพี่น้องแต่นี่ เวอร์ชันแรก พี่น้อง เหมาะสำหรับกินแห้งแบบนี้ครับแซ่บครับพี่น้อง ไปต่อบ่ไหวพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิ มื้อนี้ก็คือสิจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนำด้วยนะครับ คนผู้ตัวน้อยๆอีสานต่างแดน หากินเยอะเกาหลีครับพี่น้อง สำหรับวันนี้คือต้องจบเพียงเท่านี้พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง เพนแห้งเพนแห้ง โอ้